สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โรตีก็มาชวนเพื่อนๆเมาส์ค่ะ วัฒนธรรมการให้ของขวัญของคนออสเตรียนะคะ ว่ามันแตกต่างกันกับที่เมืองไทยยังไงนะคะ ที่นี่เนี่ยเทศกาลการให้ของเขาเนี่ยก็จะให้กันช่วงวันคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมีการให้ของขวัญ อย่างบ้านเราอ่ะก็ ยึดเป็นวันที่หนึ่งเนาะเวลาจะหิ้วกระเช้าไปฝากใครเขาก็จะไปกันวันที่หนึ่งนะคะ ช่วงสิ้นปีต้นปีอย่างเงี้ยค่ะ ใครแล้วแต่ว่าใครจะตารางกันช่วงไหน แลกของขวัญกันอะไรกัน ส่วนของคนออสเตรียเนี่ย เวลาเขาจะให้ของขวัญกันอ่ะ เขาก็จะมาถามกันนะคะว่า เธออยากได้อะไรปีนี้อย่างเงี้ย ถ้าเขาจะให้ของขวัญเด็กอายุสิบแปด เด็กอายุสิบแปดที่นี่ก็คือเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกัน ก็เริ่มเหมือนเรียนจบปวชค่ะสิบ จะออกไปอยู่ ห้องส่วนตัวอะไรได้แล้ว ถ้าบางคนมีฐานะหน่อย เขาก็จะถือโอกาสเนี่ย เธอย้ายห้องใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวพ่อแม่หรือปู่หรือย่าเขาก็จะช่วยซื้อข้าวซื้อของให้เป็นของขวัญปีใหม่ ไปออกออกครัวนะคะ <laughs> ออกไปอยู่ข้างนอกกันเลย อาจจะไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับแฟน เอ่อ ฉันให้เครื่องซักผ้า ฉันให้ตู้เย็น พ่อซื้อเตียงให้อะไรอย่างนี้ ก็เขาก็คนในครอบครัวเขาก็จะจะซื้อให้กันนะคะ ถ้าเป็นคนที่ อยู่ในบ้านพ่อบ้านแม่พออายุสิบแปดบางทีเขาก็จะให้เป็นเหมือน ไปทำใบขับขี่ใช่ไหมค่าใช้จ่ายมันเยอะอะค่ะที่นี่เขาก็บอกโอเคฉันก็ออกค่าใบขับขี่ให้เธอ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะ ส่วนมากเขาจะซื้อของเล่นให้นะคะ ถ้าเป็นคนรู้จักกันแต่ไม่สนิทมากนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เหมือนเป็นน้ำผึ้งเป็นอะไรขวดเล็กๆอะค่ะ สำหรับแบบทาขนมปังอาหารเช้าเป็นแยมเป็นอะไรอย่างนี้ไปนะคะ หวานๆ แล้วก็เป็นเทียนสัญลักษณ์ของแสงสว่างปีใหม่อะค่ะ คนที่นี่เขาจะอาจจะเป็นช็อกโกแลต ให้เป็นรูปหมูแล้วก็เป็นรูปเห็ดอะค่ะ เป็นแบบสัญลักษณ์แห่งความโชคดีอย่างเงี้ยเขาก็จะ มีขายตามห้างทั่วๆไปเลยค่ะ เขาก็จะมีมาแบบว่าจัดมาเป็นใส่ต้นไม้ใส่หญ้ามอสมา แล้วก็มีสัญลักษณ์มีเห็ดปลอมมาจากเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยๆอันน่ะ แล้วก็ ราคาก็ย่อมเยานะคะ เวลาไปเยี่ยมใครก็ซื้อไปฝากกันได้ ซื้อให้เพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะคะ คนบ้านนี้เขาก็จะซื้อบัตร voucher ค่ะ เป็นบัตรช้อปปิ้งนะคะ ก็จะดูว่าคนที่ เราจะให้ของขวัญเนี่ยเขามีกิจวัตรประจำวันที่จะไปซื้อกับข้าวที่ไหน หรือว่าจะเป็นงานอดิเรกทุกที่เลยเขาก็จะมีเป็นเหมือน ตรงหน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์ค่ะ สามารถซื้อเป็นเติมเงินบัตรเติมเงินนะคะ แล้วก็ไปมอบเป็นของขวัญให้พอถึงเวลาเขาก็ไปช้อปปิ้งไปเลือกซื้อในงบประมาณตามตามที่ เขาอยากได้อะนะคะว่าเออก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ เขาอยากได้อะไรไปเลือกเอาเอง ส่วนของพวกสามีภรรยากันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นก็เขาก็จะมีซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ซื้อนู่นซื้อนี่ให้กันนะคะ มูลค่าก็ แล้วแต่มากแต่น้อยแล้วแต่ความสะดวกใจนะคะ เอ่อแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะถามกันก่อนนะคะว่า เธออยากได้อะไร แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะถามกลับมานะคะ บางทีว่าฉันอยากได้อันนี้อันนี้งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าเขาจ่ายให้ไม่ไหว บางทีเขาบอกว่า ฉันขอครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่าเป็นวันคริสต์มาสอย่างเงี้ยที่นี่เขาจะมีเทศกาลแบบหยุดยาวเนาะที่นี่เมืองหนาวฝรั่งก็จะไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะ บางคนเขาก็ขอพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ขอตั๋วเครื่องบินเป็นของขวัญปีใหม่ อย่างนี้ก็มีค่ะ ก็คือบอกความปรารถนาไปเลยว่าฉันอยากได้อันนี้นะ แล้วรับมาแล้วเนี่ย แล้วมันใช้งานได้จริงไงโรตีก็จะบอกว่า เออดีว่ะ สมัยก่อนไปแลกกันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยพอเขาบอกว่า เออราคาของขวัญไม่รวมค่าห่อนะ ไม่รวมค่าแพ็กเกจนะ ราคาของข้างในจะต้องห้าสิบบาทร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันไม่ plan มาก่อนว่าฉันจะไปแลกของขวัญ พอถึงคนอื่นเขาเตรียมงานกันแล้ว โอ๊ยวันนี้ฉันจะไปด้วยทำไงอะ <laughs> ไปร้านหน้าปากซอยค่ะ ไปเหมามาม่ากับปลากระป๋องมาใส่ของขวัญอย่างเงี้ยคนรับแบบ แกะออกมาคือแบบบางทีแทบจะร้องไห้เอาอะพอโรตีมาอยู่แบบเนี้ยรู้สึกมองย้อนกลับไป มันน่าจะแก้ไขได้แล้วนะคะ เหมือนบางคนอะใส่ซื้อของที่ตัวเองชอบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใส่เข้าไป เป็นผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวสีชมพูอะไรเงี้ย พอจับได้อะบางทีอะ ไปจับได้หนุ่มโสดชายโสดที่บอกว่าเขาไม่มีลูกไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวสีชมพูหรอ <laughs> โรตีก็เลยแบบว่า เออ พอเราเรามาอยู่อย่างเงี้ยเราเห็นข้อแตกต่างอ่ะ หรือว่าถ้าเราเอาไปให้เป็นรายบุคคลอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าคน คนนั้นคนนี้ชอบอะไรมันก็จะได้ใช้งานจริงอย่างถ้าถ้าเราพี่สาวเราอ่ะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ซื้อน้ำหอมไปให้เขาในกลิ่นที่เขาชอบคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยโอเคเขาชอบผ้าถุงก็ซื้อผ้าถุงไปให้เขาบ้านไหนที่เราดูแล้วว่าเออญาติคนนี้อาจจะฐานะไม่ค่อยดี พวกเครื่องนุ่งห่มหรือว่าอาจจะเป็นพวกเป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะถ้าเรารู้ว่าเขาขาดอะไรอย่างเงี้ยไปถามเขาก่อนนะเอออยากได้อะไรงบประมาณนี้นี่นี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นกระติกน้ำร้อนไหมเป็นหม้อหุงข้าวไหมแล้วบางคนอ่ะแบบว่าไปงานนี้ก็ได้หม้อหุงข้าวมาแล้วใบหนึ่ง พอไปจับรางวัลที่อื่นเอาได้มาอีกใบหนึ่งก็เก็บไว้หม้อหุงข้าวคือใบเล็กนิดเดียวแต่ในในบ้านน่ะมีอยู่สิบคนอย่างเงี้ยหม้อหุงข้าวคือขนาดแค่แบบว่า หุงได้กินได้มื้อเดียวสองคนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆเนาะพอเก็บไว้นานบางทีเอาซื้อมาสามร้อยห้าสิบตอนเขามาจับของขวัญตอนเขามาแจกกันพอมาเสียบอีกทีเอ้ามันไหม้ <laughs> มันใช้ไม่ได้ โรตีเคยเคยเป็นเหมือนกันแม่บอกว่าแม่จับของขวัญได้มาอย่างเงี้ยค่ะ จากงานแล้วแบบมาเก็บมาเก็บไว้คือ สามสี่ปีผ่านไปมั้งโรตีกลับไปบ้านรอบนั้นน่ะ ไปเอาหม้ออันเนี้ยมามาเสียบ หุงข้าวอ่ะ สรุปอ่ะ มื้อนั้นข้าวไม่ได้กินค่ะแต่ว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้ในครัวนะเนี่ยค่ะโรตีก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ส่วนนี้นะคะ ว่า มันแตกต่างกันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีก็อยากให้คนไทยอ่ะ ลองเอาไปปรับใช้นะคะ เพื่อที่ของที่เราให้ใครสักคนนึงหรือเราเอาไปไปให้เขาเนี่ยมันมันจะได้เกิดประโยชน์เกิดมูลค่าสูงสุดไม่ได้ไปวางอยู่ในตู้โชว์ไม่ได้แบบว่า เอาไปแล้วใช้งานไม่ได้โรตีว่าเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเป็นขยะสำหรับคนที่นี่นะคะ เทศกาลการให้การแจกเนี้ยเขาก็จะให้แบบเป็นเหมือนคนสนิท กันมากกว่านะคะ เป็นพี่เป็นน้องเป็นบุคคลในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นบริษัทคู่ค้า เขาก็จะมีส่วนมากเขาก็จะให้เป็นขวดไวน์นะคะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ย เป็นกระเช้าเป็นตะกร้าเหมือนบ้านเรา แต่ว่าจะไม่มี ไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะคะ อาจจะมีไวน์สักขวดนึง แล้วก็เป็นของกระจุกกระจิก เป็นกาแฟเป็นอะไรที่แบบใช้ในออฟฟิศได้อะค่ะ โรตีก็ได้รับของขวัญเหมือนกันค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวโรตีมาทำคลิปหน้าค่ะ โรตีจะมาเฉลยว่าปีนี้เนี่ยโรตีได้อะไรเป็นของขวัญค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ